ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตก้าวให้ดูตลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจําวันที่1ไปจนถึงวันที่15มุกราเกี่ยวเรื่องของการงานการเงินและความรักเอาละนะเรามาดูใบแรกกันก่อนนะเกี่ยวเรื่องของการงานได้ไพ่วะรุณน,นะคือไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเ,เรื่องของอารมณ์นะหรือเกี่ยวเรื่องของความรู้สึกต่าง นะมีเกณฑ์ที่ชาวผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับจะมีเรื่องเข้ามายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในจิตใจพอสมควรในช่วงของ วันที่1จนถึงวันที่15โมกราะนะก็ขอให้ดึกอย่างนี้ละกันนะเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดไปแต่แน่นอนเรามีหน้าที่อะไรอะไรเราก็ทําของเราไปอย่างนั้นนะและการทํางานลนักษณะประมาณนี้มันอาจจะมีการกระทบกระทั่งบ้างอะไรบ้างก็ขอให้อดทนแล้วก็ให้ยึดถึงหน้าที่การงานของเราว่าเออหน้าที่การงานของเรา ก็ต้องดําเนินไปนะและการที่เรายกมือไหว้ลักษณะประมาณนี้นั่นหมายถึงว่าเราพร้อมที่จะให้อภัยเนาะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาอย่างนี้ละกันเกี่ยวเรื่องของการงานก็อารมณ์มีความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นได้นะเอาละใบที่2เกี่ยวเรื่องของการงานได้ไพนรสิงนะถ้าเกิดคุณไม่ทําตามปัจจัยเงื่อนไขแรกก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างที่จะอาจจะมีการประทะหรือมีการแสดงออกในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกนะครับต่าง นะแล้วก็ปัญหาที่ลุมเราเข้ามาเนี่ยเป็นปัญหาที่มันเหมือนจะถึงทางตันแล้วคุณเหมือนจะทนไม่ไหวแล้วนะครับกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับปัญหาเนี่ยมีมีไว้ให้เราแก้เนาะเราอย่าไปเคลิ้มตามกับสภาวะอารมณ์ต่างๆแล้ว ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวเรื่องของความรู้สึกอยู่แล้วนะการที่เราเปิดได้ไพ่นรสิงเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะทนไม่ไหวนะก็คือถึงขั้นแหวกอ,กอกแล้วอ่ะนะครับคือซึ่งมันจะทําให้เกิดเรื่องเกิดราวซึ่งมันได้ไม่คุ้มเสียนะผมอยากจะให้เรามัดระวังเกี่ยวเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไว้นิดนึงนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถ้าเกิดมีเรื่องราวหรือประทอะไรจนมันทนไม่ไหวให้เดินหนีก่อนดีกว่านะให้เรามองถึงอนาคตว่าเออถ้าเรา ทำอะไรไปสติแตกไปหรืออะไรไปมันย่อมไม่ให้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเราแน่นอนนะก็ขอให้ดําเนินชีวิตด้วยสติดีกว่านะเอาละนะอีกใบหนึ่งนะได้ไพ่คุรุมาอ่านะครับคือไพ่นี่เป็นไพ่อดทนนะครับการงานของคุณเองถ้าทําด้วยความอึดอดทนมีความมุมานะเพียรพยายามแล้วไซด์ความสําเร็จของคุณเนี่ยจะสําเร็จได้โดยง่าย นะแล้วก็ต้องบอกว่าไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่อุปถัมภ์คำจุนเนาะเหมือนเราเองเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรึกษานะคนที่เรารู้สึกว่าเออเราเพึ่งพาอาศัยได้เขาลอไปปรึกษาหาเขาเรียกว่าตัวช่วยในลักษณะต่างๆนะก็จะช่วยได้เพราะไพ่เนี้ยเป็นไพ่เกี่ยวเรื่องของการคำจูนทําให้บริษัทเราผ่านไปนะทำให้เจ้านายเอ็นดูได้ หรือปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะเอาละนะครับก็เกี่ยวเรื่องของการงานเดี๋ยวเรามาดูนะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนิดนึดนงนะสภาวะการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้างในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่15นะไพ่ใบที่1นะครับได้ไพ่เอ่อมัศยาวานเนาะก็คือไพ่มัศยาเนี่ยคือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ ถ้าท่านใดนะึงตึงมือนิดหนึ่งนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เ,เที่ยวปีใหม่นะหรืออะไรประมาณนี้คือไพ่นี้เป็นไพ่ที่เหมือนหมดเคราะห์นะนะครับการเงินการทองของชาวาาผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับจะขยับตัวดีขึ้นนะอะไรที่เป็นทุกข์ก็จะได้รับการผ่อนคลายขึ้นนะก็ถือว่าเริ่มการเงินเริ่มจะเป็นจังหวะที่ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับใบที่สอง นะได้ไพ่พระพิคเนตนะครับนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์นะครับที่จะประสบผลสําเร็จนะท่านใดที่ตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องไว้หรือเคยทํางานหรือเคยดีวงานหรือเคยจะอะไรก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสําเร็จนะเกี่ยวกับในเรื่องของอการเงินลักษณะต่างๆนะมีคนคอยช่วยเหลือด้วยพ้นเคาะด้วยเกี่ยวเรื่องของการเงินก็ถือเป็นจังหวะที่ดีถ้าท่านใดเนี่ยมีสายพยานองปพรพิคเนตก็ ส่วนบนขอพอรท่านหน่อยนะนึกถึงท่านนิดนึงคุณก็อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะอ่ะใบที่3เดี๋ยวเราดูซิเป็นยังไงนะครับได้ไพ่อ,อ,อัตนาเรศวนนะนะครับคือไพ่นี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความสมดุลละกันนะครึ่งหนึ่งเป็นเพศชายนะครึ่งหนึ่งเป็นเพศหญิงนั่นก็หมายความว่าการเงินการทองของเราเองนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ เ,เขาเรียกว่าไงอ่ะคือมันจะมีความขัดแย้งกันในตัวส่วนหนึ่งนะเช่นสามีภรรยาภรรยาอยากจะได้สิ่งหนึ่งสามีอาจจะได้สิ่งหนึ่งนะมันเกิดความขัดแย้งกันนะครับนั่นหมายความว่าเราเองจะต้องมีการคุยกันมีการตกลงกันนะครับหรืออีกในหนึ่งเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับจะคิดจะใช้จ่ายอะไรยังไงใช้แค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าจะทําให้การเงินของเราเนี่ยโอเคนะ นะถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่าไพ่หนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าเราอาจจะมีเงินอยู่ร้อยเอร์เซนตนะครับเราจะแบ่งไปใช้ในส่วนนี้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นตนะสำหรับเอ่อเกี่ยวเรื่องนี้นะนะครับก็ต้องมีการแบ่งกันไม่ใช่ว่าเราได้มาแล้วเราก็ใช้หมดเลยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ควรนะคือไพ่เนี้ยเหมือนไพ่กักกักอ่ะไพ่เก็บไว้อะไรประมาณนี้นะเพราะเวลาอยากได้อะไรก็ เออให้คิดให้รอบคอบนะการเงินการทองของเราถึงจะเสถียรนะถึงจะดีนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกันในเรื่องของความรักกันนิดหนึ่งนะไพ่น,น่าสนใจความรักของผู้ที่เกิดวันจันทนะเอาละได้ไพ่ปารสุรามนะครับก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะโกรธนะหรือไม่ก็ไม่พอใจนะครับกับกับแฟนนะครับในเรื่องของบางเรื่อง ครับบางคนเองก็มีเกณฑ์ที่จะอยู่หรือเจอคนที่เข้าใจยากไม่มีผลไม่มีเหตุผลนะคนที่โกรดนี่คือคนไม่มีเหตุผลนะคือเหตุผลพูดอะไรไปเขาก็ไม่รู้เรื่องทั้งสิ้นอะ่ะเวลาคนโกรธเนี่ยคือไพ่เนี้ยเป็นไพ่ถือโกรธนะครับนะนั่นหมายถึงว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเวลาจะอะไรยังไงก็ให้ให้นับหนึ่งถึงร้อยนิดนึงนะความรักเราจะได้ไม่มีปัญหา นะอะไรที่มันอารมุมอารวยได้แล้วก็อารมุมอารวยนะอะไรที่มันรู้สึกว่าเออมันจะทําให้ความรักของเราเองเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยก็อยากจะให้จะไปย้อนไปคิดให้มันรอบครอบนิดนึงไม่ใช่ว่าเราเจอเรื่องเราแล้วเราก็ระเบิดลงตู้มเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหานะครับนะเอาละเดี๋ยวดูอีพีใบหนึ่งนะท่านจะเสริมเรื่องอะไรอ่านะความรักของเราเองเนี่ยควรที่จะเติมความหวานให้กันนิดนึง นะควรที่จะเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่กันนิดหนึ่งมีความรักมีมิมตรไมตรีที่ดีต่อกันนะสำหรับคนที่เป็นโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนนะครับหรือคู่ครองที่เกิดจากความสนิทที่เกิดจากความเข้าอกเข้าใจกันคุณลองดูซิถ้าเกิดคุณเป็นโสดนะตอนนี้ลองเรียบเรียบเคียงเคียงคนคนข้างเคียงคุณนะ่นะต่างคนต่างโสดนะคุณก็ลองขายขนมจีบด,ดูนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสําเร็จได้นะสาหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะจะได้พไพ่อะไรได้ไพ่นารัตมุนีเนาะนะครับคือไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่อย่างนี้นะครับนะคือถ้าเกิดคุณเนี่ยเคยทําดีอะไรไว้นะกับค<ม>ู่ครองที่สร้างความประทับใจในลักษณะบางสิ่งบางอย่างนะียคุณก็ทําต่อไปนะมันย่อมให้ผลดีคุณไพ่นี้คือไพ่ดาเนินต่อไปเรื่อยๆ นะความรักของคุณที่เคยดีอยู่แล้วคุณก็ทําแบบนั้นให้ดีต่อไปความรักของคุณนะครับที่มันแย่ที่มันแบบรู้สึกไม่ดีนะั่นหมายถึงว่านิสัยที่มันไม่ดีของคุณเนี่ยนะที่เคยทำทำเนี่ยให้คุณเลิกซะนะเพื่อความรักของคุณเองจะได้สดใสเพราะไพานารัตด,ดุดีกดี่ยคือเดินทางรอบโลกนะถ้าสิ่งไหนดีคุณดําเนินต่อไปเลยนะเช่นดูแลที่แคลใจใส่นะแต่ถ้าเกิดบางเรื่องที่เราทําไม่ดีเช่นดื่มหนะัก เที่ยวเยอะอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทําให้ครอบครัวแตกแยกอยู่แล้วคุณก็เลิกนิสัยที่มันแย่ๆซะนะความรักของคุณก็จะสมหวังนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมเอาผมพิภพประกันใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับท่านใดทุกโอเคทุกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใด ถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีิคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกดก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมอาจารย์เกดก้วดูทะอดสวัสดีครับครับผมอาจารย์เกดก้วพี่ดูทะเดเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับนะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก,ก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตามตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สาหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นทำให้หนักและกลายเป็นเบาแล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมในเพลย์ลิสต์นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ